เอาครับผม เอาร่วมแล้วครับ ว่าเนี่ย เบิ่งพะเนียดนะ เนี่ยเป็นหยังน้อเนาะ เอ้า ถ้าโดนหน้าโดนหลังอีหลีนกตัวนี้ แต่เบิ่งเปียงมันเสร็จมันแล้ว ถ้านกใจๆ ดูๆ นี่ นกห่าวๆ นี่เสร็จมันแล้วนะ เห็นคู่บ่เห็นว่า
อ้า
เฮ้อ
วเอาแล้วไง
พะเนียดโอ้เหยียบตัวนี้ติดสายไฟซะเนาะบัดเนี่ย เดี๋ยว
เหมือนกันหมดเลยเนี่ย
บ่แม่นเดี๋ยวมันมีจังหวะผิดพลาดนิดๆหน่อยๆเด้อ
เหยียบเนียนแล้ว
โอ้ก็รู้อยู่
ก็บ่ลังแต่เนี่ย
เดี๋ยวก็ลั่น ยันจะติดสายนั่นล่ะ ผมยันจะติดสายล่ะส่วนลั่นลงมาน่ะ โอ้พะเนียดเป็นยังวะ
เอาเลยเว้ย
เดี๋ยว
มีสนุกอีกแล้ว
เดี๋ยวต้องมีฟังนี่เจ้า กระเตือกระตาก แล้วก็มาเหยียบฟังนี่นกน่ะ ถ้ามันดูองสิอยู่ นั่นล่ะมันเหยียบที่มันได้ใจอ่ะนกอ่ะ
ขึ้นคอนเลย
มัน บัดนี้เขามาฟังนี่ดิบ่เนี่ย เบิ่ง โอ้นกตัวนี้ดูอยู่เนี่ยเนาะ
ก็บินมาจากของพี่แหละ
มาฟังพี่ฟังพี่ มันกว่าสายแบบว่าหั่นน่ะเฮ้อ ฮะ
ไม่น่าตอบ
แม่นปะเนี่ยเขาติดสายติดส่งเขากว่าเขา บอกกันว่าหั่น
พี่ต้องไปเกียร์ออก คือตัวล็อกอะมันลึก
โอ้ถ้าลั่นลงผมยันจะติดสายล่ะ ใจเย็นใจเย็น ถ้ามันมาฟังนี่เสร็จ มันหาวอยู่นะมันดุอยู่นกอ่ะ เนาะ
เก็บได้เลย ถ้าถามว่าดุอะดุเลยแหละ เอาแล้วไง
เรียบร้อยบ่ล่ะ
แรกมา
เป็นไหนอ่ะ ไปที่ล่ะ เอ้ย เอาเลยถ่ายให้เอาลงลง เสร็จแล้วครับ นี่ครับผม นกต่อตัวนี้ออกจากค่ายผมครับ FC มาเล่นครับ มาฝึกมาเล่นเบิ้งครับ การเล่นจังใดไปจังใดครับคนเล่นมาเป็นครับ มือใหม่ครับผม เอาตรงตรงตรงแล้วไม่หัก โอ้ เฮ็ดคือผมบอกแหมเฮ็ดมือสูงๆแล้วก็เด้ขึ้นไปแล้วก็หมุนลงหมุนลงหมุนลงแหม ครับผม สีไหมครับ นี่เฮ็ดแฮงหลายนกต่อมันตีย่านล่ะ เฮ็ดมือเบาๆบ่เป็นตี <laughs> เอาเพียงนี่ละบทนี้เลย <coughs> นี่นะครับผม นกต่อออกจากค่ายผมครับ FC ครับ มาเล่นน้ำมือนี่ครับผม เอาพิงใส่เอานะปลดออกปลดเป็นบ่นกเบิ่งดู โอ้เฉลยตัวนี้งามงาม เอาปลดก้นยังใส่ นี่ครับ เอาปลดชีวิตเบิ่งอย่างผู้อื่นนะเนี่ย นี่ครับ เก็บสีแบงไปครับผมจะเล็ดตัวแรกของมือนี้ครับ นี่สุดยอด มือใหม่มือใหม่ครับ FC มือใหม่เล่นว่าเป็นตัวไหนครับ คอยฝึกคอยเล่นไปเราก็เก่ง นี่ครับผม นี่ครับ ทิ้งไว้ดีนะนกหลุดเด้พะเนียดนกนะมันที่หงายหลังไอ้พุ่นนี่พิงมากที่ไหม นี่ไหม เอา นี่ครับจะได้ตัวแรกของ FC ครับ นกตัวนี้ออกจากผมครับผม เอาพอแล้วมันบ่เอาเรานกไหม อ่ะคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แหละครับผม เอาเปิดเบิ่งเฉลยในงามท้อยเฝ้าเขาไว้เลย ให้ FC เพิ่นเบิ่งแน่ฮะเพิ่นสนใจเฉลย นี่ โอ้งามเลยนกตัวนี้เนาะ เอา
แข้งขากัน
งามงามงามครับ
ปกคลุมดีครับ
คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ครับผม แข่งง่ายดีครับ ฝากไลค์กดไลค์กดแชร์กดฝากกดติดตามช่องพีดินนกเขาใหญ่นะครับผมสวัสดีครับ เอา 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 ไอ้ด่างเอาได้วะ เข้ารวมแล้วครับ
สนด้วยครูไหมจบ
เรียบร้อยครับ
ครูดีด้วยครับ
ไป มา นี่ครับ นี่ครับ เร็ว นี่ครับผม เจ้าด่างนี่เอามาจากผมครับนกตัวนี้ครับ น้องแบงมา ขอแบงมาครับผม ได้เฉลยตัวแรกคือกันครับ เจ้าด่างปลาครับตัวนี้ครับ น้องขอแบงมาเล่นครับผม ปวด
สวยว่ะ
สวยอยู่นะตัวนี้ เอาปลดปลด
ดูหัวดิ
ปลดเลยทิ้งไว้นั่นแหละ นี่ครับผม ไม่ต้องใจร้อนช้าๆก็ได้ นี่ครับ เจ้าด่างปลาครับผม แบกมาจากผมก่อนครับนกตัวนี้ครับ
ซีครับ
นี่ครับผมเจ้าด่างปลาครับ โอเคเลยตัวนี้สวยครับ บดดีๆเนี่ยยันมุนเลย เย็นๆไม่ต้องฟ้าว นี่ครับ มือใหม่มือใหม่ครับหัดเล่นครับ เมื่อนั้นเอาเจ้าชิวขาวออกครับมื่อนี้เจ้าด่างปลาครับ ฝึกมือวันอาทิตย์ครับจัดเลยครับ นี่ครับผม นี่เบิ่งเจ้าด่างปลาผมครับ น้องขอแบ่งมาครับนกไม้ครับ ตอนนี้ได้ขวบพอดีครับผม มึงกันเลยเด้อมึงกันเลยเด้อ สวยสวยครับ อ่ะ ยกมือได้ไหม ยกมือใช่ไหม เยี่ยมโอเค ติดตามใหม่ต่อไปครับผม มาเล่นน้ำกันครับ นี่ FC ใหม่กันครับผมนี่ <laughs> ตัวหนึ่งแล้วครับ นี่ครับผม สุดยอดสุดยอด โอเคครับ